ลูกนายพลตอนที่ 8 เกิดเรื่องร้ายขึ้นภายในค่ายทำให้ผู้ปกครองหลายคนเป็นห่วงบุตรหลานของตนเอง การก็เป็นหนึ่งในนั้นได้เจอพ่อกับแม่อีกครั้ง แต่พ่อกับแม่ไม่คิดจะเปลี่ยนใจ ก็ยังอยากให้เขาเรียนอยู่ที่นี่ แกไม่เป็นอะไรก็ดีแล้ว ระวังตัวให้มาก ครับ นี่แกจะไม่ขอร้องฉันเหรอ ขอก็ไม่มีประโยชน์ถ้าพ่ออยากจะพาผมกลับก็คงพากลับแล้วมั้งครับ ดีแกคิดได้อย่างนั้นก็ดี แต่การก็ยังมีเรื่องคาใจเรื่องของเทวิกาเธอป่วยเขาอยากจะช่วยเธอ ก็เลยต้องเล่าเรื่องของเธอกับเท่าธัญญาให้กับพ่อฟัง ดูเหมือนว่าพ่อจะรู้จักคนคนนี้ ไม่ผิด แต่พ่อจะช่วยเธอได้ยังไง นี่สิคือปัญหา แต่ปัญหานี้ก็แก้ได้ไม่ยากว่าตรงไหนกลุ่มกองโจรเคยปล้นบ่อยๆก็น่าจะเป็นตรงนั้นแหละที่เขาจะนำยาไปให้ เขาจะช่วยเท่าที่ช่วยได้ ดูเหมือนว่าบุตรชายของเขา จะอธิบายอาการของโรคได้ละเอียดนัก ดีมาก ไอ้ลูกชาย ฉันคิดไม่ผิดจริงๆที่ส่งแกมาค่ายนี้ แกดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาก ผู้ใหญ่ตรงไหนล่ะพ่อ ก็รู้จักเป็นห่วงคนอื่นบ้างแล้วไง คนที่แกไม่เคยรู้จักและผูกพันเลย เอา ผมก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว เป็นตอนไหนตัวแกเองยังไม่รัก แอบเสพยา ผมเปล่าแล้วพ่ออย่ามาเถียง เรื่องที่แกขอฉันจะทำให้แต่เรื่องที่ฉันขอแกก็ต้องทำด้วย อยู่ที่นี่ทำตัวดีๆอย่าก่อปัญหา ครับ แจ่มใสมองลูกชายตัวน้อย น้องเพิ่งอายุ15เธอเองคิดว่าสามีของเธอเข้มงวดกับบุตรชายเกินไป แต่ถ้าไม่ทำ เกรงว่าลูกชายจะถูกชักจูงไปในทางที่ไม่ดี ทางด้านที พ่อแม่ทั้งเป็นห่วงทั้งกังวล เพราะทีทำอะไรไม่คิด อาจมีอันตรายถึงขั้นชีวิตได้ ขอโทษครับ ฉันอุตส่าห์ฝึกแกมาขนาดนี้แต่แกไปทำอะไรก็ไม่รู้ไร้สาระ ไอ้โจรพวกนั้น มันโหดเหี้ยมจะตาย จะฆ่าแกได้เลยนะ แต่ผมต้องช่วยเพื่อนนี่ครับ ฉันรู้ ว่าแกมีเหตุผลไม่ใช่แค่ช่วยเพื่อน แต่แกจะช่วยใคร แกก็ต้องเอาตัวให้รอดด้วย คราวนี้มันอาจจะบังเอิญที่แกรอดมาได้ แต่คราวหน้ามันอาจจะไม่รอด ครับพ่อ พอเถอะคุณ แค่นี้ทีก็เครียดแล้ว นี่จ้ะ แม่ทำของอร่อยมาให้ลูก ขอบคุณครับแม่ ถึงพวกเขาจะเข้มงวด แต่พวกเขาเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับทีแล้ว คือการมาอยู่ที่นี่ มหาลัยแห่งนี้คืออนาคตของที ที่เอาอาหารที่พ่อกับแม่นำมาให้ส่งให้กับจอมทอง มันคือการแบ่งปัน จากเด็กทุนด้วยกันเอง มันไม่มีอะไรมาก ก็แค่กับข้าวธรรมดา แต่มันคือกับข้าว ที่กินแล้วมันทำให้คลายความคิดถึงบ้าน หมดนี่เลยเหรอ นายกินไปเถอะ แต่นี่แม่ของทีเอามาให้ทีนะ ไม่เป็นไรหรอก นายกินกับเพื่อนๆ ถ้างั้นเรามากินด้วยกัน จอมทองดึงมือของทีไปร่วมวงทานอาหารที่ทีนำมา ทั้งพ่อแม่ของทีเดินทางกลับ แต่พวกเขามีรถยนต์ส่วนตัว ผิดกับพ่อแม่ของการ ที่มารถจิ๊บของทางค่ายที่ไปส่งข่าวทำให้พ่อแม่ของทีจ้องมองไปที่พ่อแม่ของการ ด้วยเสื้อผ้ากลางเก่ากลางใหม่ ก็ถูกมองไม่ดีนัก พ่อแม่ของทีส่งยิ้มให้กับครอบครัวของการตามมารยาท เพราะตอนมาถึงก็มาถึงแทบจะพร้อมๆกัน หลังจากนั้นก็แยกย้ายกันกลับ แต่แม่ของทีก็รู้สึกคุ้นหน้า ของแจ่มใสแม่ของการ เธอหันไปพูดกับสามีว่าเธอคุ้นหน้านัก จนเธอนึกได้ว่านั่นคือคุณหญิงแจ่มใส สองคนเสียใจนักที่พลาดโอกาสดีๆ โอกาสแบบนี้ใช่ว่าจะหาได้ง่ายๆ นักธุรกิจที่มีชื่อเสียง แล้วภรรยาผู้แสนใจดี ไม่ว่าใคร จะไปร้องเรียนขอให้เธอช่วย เธอก็ช่วยแทบจะทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะโอกาสหน้า พวกเขาก็อาจได้เจอกับสุรพลอีก ทางการก็รู้สึกว่าโลมเริ่มปากไป เอาแต่จ้องเขา เลิกจ้องฉันสักทีได้ไหม ฉันจ้องอยู่เหรอ ก็แน่สิ แล้วคนอื่นไปไหนหมด อยู่ข้างนอกมั้ง คงไม่อยากเข้ามาขัดคอ ขัดคออะไร เราสองคนมั้ง นายนี่ถ้าจะว่า แล้วออดี้ก็เข้ามา บอกว่าคืนนี้จะมีงานเลี้ยง งานเลี้ยงรับขวัญทุกคนหลังจากที่เกิดเรื่องร้ายๆ โดยเฉพาะการ แล้วดูเหมือนการจะตื่นเต้น งานนี้มีดื่มกันด้วย ออดี้ขอเป็นพิเศษ เพราะเขาก็เป็นลูกนายพลเหมือนกัน โลมเหลือบมองออดี้ แกไปขอตอนไหนเนี่ย ก็ขอเมื่อกี้ พ่อ confirm แล้ว คืนนี้เราจะไปปาร์ตี้กัน หวังว่าแกจะเชิญทุกคนนะ แน่นอน งานเลี้ยงจัดที่ลานกว้างที่ใช้เป็นสถานที่ฝึก และออกกำลังกายในยามเช้าและยามเย็น นายพลมาวิน เป็นทหารที่ค่อนข้างจะเถรตรง แต่ร่ำรวยด้วยธุรกิจ ร้านอาหารและภัตตาคาร ฉะนั้นการจัดเลี้ยงครั้งนี้จึงไม่ยากสำหรับเขา ทีก็ตื่นเต้นไม่ต่างจากเด็กทุนคนอื่นๆ แต่ทีก็ยังเครียดเรื่องชุดที่จะใส่ จอมทองคือฉันไม่มีชุดเลย ที่ใส่อะไรก็น่ารัก แต่ว่า งานนี้ ฉันอยากแต่งตัวดีๆแบบเขาบ้าง หาตอนนี้คงไม่ทันแล้ว อย่างที่ฉันบอก ที่ใส่อะไรก็น่ารัก ที่เอาความกลุ้มใจไปปรึกษาการ ทำให้การยิ้มเล็กน้อย แล้วพาทีมาที่ห้อง ไม่มีใครอยู่เลยเนาะ พวกนั้นน่ะออกไปเตรียมงานข้างนอก คือ ถ้านายไม่รังเกียจ ฉันอยากจะให้นายยืมชุดใส่ ฉันรับรองเลยนะว่าชุดพวกเนี้ยฉันใส่แค่ครั้งเดียวเอง ถึงจะมีไม่กี่ชุดแต่สำหรับทีแล้วมันเยอะมาก แล้วก็สวยด้วย เสื้อทุกตัวผ้าทุกชิ้นเป็นของแบรนด์เนม ถึงแม้มันจะดูเรียบๆแต่มันดูหรู ฉันไม่ได้รังเกียจหรอกแต่มันจะดีหรอ ไม่เป็นไรหรอกนายใส่ชุดฉันน่ะก็ไม่มีใครรู้หรอก ฉันรับรองเลยว่าจะไม่บอกใครด้วย ขอบใจนะ ชุดที่ทีเลือกเป็นสูทสีขาวกางเกงสแลชสีเดียวกันด้านในเป็นเสื้อยืดสีขาว ขาวทั้งชุด และมีเครื่องประดับ ที่เป็นสร้อยข้อมือที่ทำจากเงิน นี่ก็จะให้ฉันยืมเหรอ ใช่ ชุดนี้เข้ากับทีมากเลยนะ ขอบใจนะการ แต่พอเห็นชุดของการ ก็ทำให้ทีรู้สึกอิจฉาไม่ได้ เสื้อแจ็คเก็ตสีดำ เสื้อยืดสีขาวกางเกงยีนสีซีดมันเหมาะกันมาก โดยเฉพาะ ต่างหูเพชรที่ใส่ข้างเดียวถึงมันจะเป็นเพชรเล็กๆแต่เขารู้ว่ามันคือเพชร ของจริงที่มีราคาแพง น่ารักมากเลยชุดที่การเลือกเนี่ย ขอบใจนะ ชุดนี้พี่สาวของฉันซื้อให้หมดเลยอ่ะ ฉันก็เลยเอามาใส่รวมกัน หืม จริงเหรอ นายมีพี่สาวไม่เหมือนฉันเลยเนาะ ฉันเป็นลูกคนเดียว ดีจัง มีพี่สาว มันก็ไม่ได้ดีทั้งหมดหรอกเพราะพี่สาวฉันอะโคตรจะดุเลยแหละจะบอกให้ จริงเหรอ แต่ฉันว่ามีพี่ที่น่ารักเล่าใจใส่ดีกว่าเป็นลูกคนเดียวถมเถไปนะ งั้น ฉันให้นายยืมต่างหูนี่อย่าว่าอย่างนั้นงี้เลยฉันเต็มใจ ไม่เอาหรอกของสำคัญขนาดนี้ ฉันน่ะจะเอามาได้ยังไงล่ะพี่สาวนายก็ซื้อให้ ฉันว่าไม่ดีหรอกนะเก็บไว้เถอะการ แค่ที่นายให้ฉันเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะขอบใจยังไงแล้ว ก็ได้ เมื่อทีกำลังจะกลับไปแต่ก็นึกเรื่องหนึ่งได้เขาขอแลกมีดพกกับการ การไม่ปฏิเสธเพราะมีดพกมันก็ดูเหมือนกันจึงยอมให้ทีแลกไป การยิ้มกลับมาที่ห้องได้ของทั้งสองสิ่งได้ชุดและมีดพกที่เป็นของโลม แต่ก็ตกใจเมื่อเห็นว่าจอมทองรอเขาอยู่ที่ห้อง ไปไหนมาที ฉันมารอตั้งนาน น้ำเสียงออกอาการไม่พอใจเขาคงจะมานานแล้ว ฉันก็ไปเตรียมชุดนะสิ ไปเอาชุดที่ไหนมาไหนดูสิ ไม่เอาหน้าจอมทองฉันจะเอามาจากไหน มันก็เรื่องของฉัน เดี๋ยวนี้ฉันเป็นคนอื่นไปแล้วเหรอ ที ไม่ใช่อย่างนั้นนะจอมทอง เพียงแต่ว่าบางเรื่อง นายไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้ ออกไปได้แล้วฉันจะแต่งตัว ถึงเขาจะรู้ว่าจอมทองไม่พอใจ แต่เขาเองก็เลือกที่จะทำแบบนี้ ส่วนการที่แต่งตัวนานมากจนลมและออดี้เดินไม่ไหว สองหนุ่มเดินมาถึงห้องและเห็นการ แต่งตัวเสร็จพอดี การมองอย่างงงนี่พวกนายสองคนมาทำไมเนี่ย ก็มาตามไง แต่งตัวนานขนาดนี้จะไปอวดใครกันเหรอ ออดี้แซวยิ้มยิ้ม เดินเฉียดเข้ามาใกล้การก่อนที่จะยื่นหน้า เข้ามาใกล้จนได้กลิ่นน้ำหอมที่ตัวของการ น่ารักจังตัวหอมด้วย ไม่เล่นในออดี้ โลมพูดด้วยน้ำเสียงระดุก่อนที่จะดึงแขนของการให้เดินตามเขาไป ออดี้ยิ้มและเป็นฝ่ายเดินตามหลัง เมื่อเข้ามาในงาน ทีก็เดินเข้ามาหาการ ที่เดินเข้ามาพร้อมกับโลม การไปนั่งกับเรานะ ไม่ได้ การมีโต๊ะที่จะนั่งอยู่แล้ว โลมพูดด้วยน้ำเสียงห้วนๆในขณะที่ที ช้อนสายตามองเขา คุณโรมผมขอโทษครับ ผมไม่ได้ตั้งใจ ผมแค่อยากนั่งกับการเท่านั้น อย่างนั้นเราก็ไปนั่งด้วยกัน นะที ทีมีทีท่าลำบากใจที่จะตอบกับการ แต่ก็ถูกการคะยั้นคะยอให้ไปนั่งด้วยกัน เมื่อจอมตองเห็นว่าที ไปนั่งร่วมโต๊ะกับกลุ่มของโลม แน่นอนว่าเขาต้องไม่พอใจ เพราะทีควรนั่งกับเขาสิ ใจเย็นนะจอมทอง ทีเขาก็ต้องมีเพื่อน แล้วทำไมวะ ต้องเป็นเพื่อนกับไอ้พวกนั้น มันกับเราอ่ะไม่เหมือนกัน มันจะเข้าอกเข้าใจ คนที่มีฐานะที่มันเหมือนกันได้ยังไง จอมทองรู้ว่าฉัตรพูดด้วยความหวังดีแต่เขาก็หวังดีกับทีเช่นกัน เพราะคนรวยก็เอาแต่ดูถูกคนจน ไม่ว่า จะอายุน้อยหรือจะอายุมาก ทีนั่งอยู่ข้างออดี้ อีกข้างหนึ่งก็เป็นการ ถัดการไปก็เป็นโดม การดูเหมือนจะดื่มเก่งมาก ทำให้ที แปลกใจ การดื่มเก่งจัง ฉันปาร์ตี้บ่อยนะ แค่นี้จิบจิบ ปาร์ตี้บ่อย จนไปงานปาร์ตี้ยาเลยแหละ พ่อก็เลยคิดว่าฉัน จะเสพยา ไม่เอาการอย่าพูด เดี๋ยวคนอื่นได้ยินเข้ามันจะไม่ดี อ๋อ อย่างนั้นเหรอ การพยักหน้าพอเข้าใจ แต่ทีรู้ว่าทุกคนที่นั่งอยู่ในโต๊ะนี้ ส่วนใหญ่จะได้ยิน แล้ววิลิตก็ชวนการออกไปเต้น ทุกคนดูสนุกมาก แล้วทุกคน ก็เต้นเก่งมากเช่นกัน คนที่ไม่คิดอยากจะเต้นหรือไม่เต้นเลย ก็คือโลมกับทีที่นั่งอยู่ที่โต๊ะ คุณโลม ไม่ไปสนุกกับเขาหรอครับ ไม่ ฉันชอบนั่งดู เหมือนผมเลย แต่ว่า ผมไม่ได้ชอบแค่นั่งดู คือผมเต้นไม่เป็นนะครับ เมื่ออีกฝ่ายไม่โต้ตอบ ทีก็เลยต้องนั่งเงียบ ทิพกับการที่สนุกมากๆ เต้นไปหัวเราะไป พอเริ่มที่จะเมา ออดี้เต้นขนาบข้าง เพราะกลัวว่าการจะไปชนใคร กลุ่มของจอมทองก็ออกมาเต้น งานที่กำลังสนุก แต่ก็ต้องจบลง เมื่อกลุ่มของลินดามีเรื่องกับกลุ่มของจอมทอง ฉัตรโดนลินดาตบหน้า ข้อหาที่เต้นเบียดเธอเหมือนจะลวนลาม เมื่อมีเรื่องกันขนาดนี้ คนที่เห็นเหตุการณ์อย่างการ ก็จะช่วยยืนยัน ว่ากลุ่มของจอมทอง แค่ชนไม่ได้คิดจะลวนลาม มันก็ต้องมีบ้าง ทำให้การเองก็ถูกต่อว่าไปด้วย แล้วก็เป็นโดมกับออดี้ที่ต้องจัดการเรื่องนี้ ออดี้ก็เห็นเหตุการณ์รวมถึงโตสินและก็วีลิส แต่ออดี้ต้องเป็นกลางทำให้โตสินและวีลิส ช่วยยืนยันอีกแรง ทำให้ลินดา พูดไม่ออก โลมอยากให้เธอขอโทษ จอมทอง นี่แหละ มันทำให้เธอเสียหน้า นอกจากเธอจะไม่ยอมขอโทษ แต่เธอก็หนีไปซะดื้อๆจอมทองผู้ไม่ยอม ต่อให้ลินดาจะเดินหนีเขาไปแล้ว แต่เขาก็จะไม่ยอมเจ็บตัวฟรีๆ ที่เข้ามาช่วยพูดจอมทองถึงจะยอม เมื่อเคลียร์กันได้แล้ว ทีก็พาจอมทองกลับมาที่ห้อง นายจะบ้าเหรอไวๆขนาดนั้นน่ะ นายอยากถูกไล่ออกหรือไง ไล่ออกเหรอ ทั้งๆที่ฉันก็ไม่ผิด เดี๋ยวมันก็จะเอาเงินมาฟาดหัวฉัน เชื่อสิ เอาเถอะน่า ยังไงเราก็ต้องเรียนอยู่ที่นี่ ได้เงินก็ยังดีกว่าไม่ได้นะจอมทอง เชื่อฉันเถอะ ใจเย็นๆเถอะนะ ยังไงเราก็ต้องอยู่ที่นี่ ก็ได้ เป็นเพราะนายนาที แล้วจอมทองก็ได้ค่าเสียหายเป็นจำนวนเงินอย่างที่เขาคิดเอาไว้จริงๆ การไม่เข้าใจเลย คืนนั้นเขาทำในสิ่งที่ถูก ไม่ได้ทำในสิ่งที่ผิด แล้วนี่ก็เป็นวันแรกที่เขาเข้าเรียน แต่เธอเหมือนจะมาดักรอเขา การไม่ใช่คนโง่ จ้องหน้าของลินดา และเพื่อนอีก3 คน ไงไอเด็กใหม่ พูดจบเธอก็ตบหน้าของการ การก็ตบคืน เธอคิดไม่ถึงว่าการจะตบเธอ แกมันหน้าตัวเมีย กล้าตบผู้หญิงเหรอ ผู้ชายก็เจ็บเป็น หน้าตัวเมียอะไรกัน เธอทำร้ายฉันก่อน ฉันไม่ยอมเจ็บฝ่ายเดียวหรอกนะ นี่แก อย่านะ ถึงยังไงฉันก็เป็นผู้ชาย ผู้หญิง3 คนน่ะฉันสู้ได้สบายๆอยู่แล้ว เข้ามาเลย พ่อจะต่อยให้ดั้งหัก เข้ามาเลย เข้ามาสิ การเงื้อหมัด ลินดา โกรธก็โกรธแต่เธอก็กล้ากลัวกลัวว่าการจะต่อยเธอดั้งหักจริงๆ แต่จะหนีก็กลัวเสียฟอร์ม จนทีเข้ามาห้าม ทียืนมองอยู่สักพักหนึ่งแล้ว เมื่อเห็นว่าฝ่ายลินดาเป็นฝ่ายเสียเปรียบ เขาก็เข้ามาช่วยห้าม พอเถอะลินดา ถือว่าครั้งนี้ฉันขอโทษแทนการแล้วกัน ลินดา ยิ้มเยาะ มองที่อย่างดูถูกโถ่เอ้ย ได้ฉันถือว่าแกขอ แต่ครั้งหน้า ระวังตัวให้ดี แกด้วยไอที นอกจากลินดาจะชี้มาที่การแล้ว ยังขู่ทีด้วย การจับมือของที ขอบใจนะที ไม่เป็นไร นายก็ระวังตัวหน่อยนะ อยู่ห่างๆเธอไว้ อืม